ครับ วันนี้เราจะมาแต่งจ๊อยเจียงแสนนะครับ ต่อนะครับ ก็คือเป๋นเรื่องราวของจุ๋กานะครับ แต่งแล้วนะครับ แต่งจื้อเรื่องแล้วนะครับ จุ๋กานะครับ หนามแหลมจี้ มันหยังมาแหลมจะนี้ ตั๋วปี้หยังมากั๋ว มาหลงดงไม้เพราะใจ๋ดั้นมาพันผัว ทีนี้แหละครับ ในวรรคตี้สองของบาทตี้สองเนี่ยก็บ่ได้สัมผัสกับตั๋วหน้าเลยนะครับ แต่เน้นนะครับ เน้นฉันทลักษณ์ท้ายวรรคนะครับ ก็คือจะต้องลงด้วยไม้โทนะครับ ไม้โท ไม้โทก็คือ ไม้โทเสียงโทพิเศษ ไม้โทเสียงตรีนะครับ ได้อยู่สองเสียงนะครับ ไม้โทเสียง ไม้โทเสียงโทบ่ได้นะครับ เพราะนั้นมันจะเป๋นกำไทยนะครับ ไม้โทเสียงโทเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นได้สองเสียงนะครับ ไม้โทเนี่ยนะครับ ก็คือไม้โทเสียงโทพิเศษนะครับ ไม้โทเสียงตรีนะครับ สำหรับกำนี้จะได้หกกำก็ได้ เจ็ดกำก็ได้ แปดกำก็ได้นะครับ หรือจะยาวกว่านั้นก็ยังย่อมได้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับก๋านพรรณนานะครับ บางทีก็ยั้งอู้ไปตวยก็มีนะครับ ก็ในก๋านจ๊อยเจียงแสนนี่นะครับ ก็เอามาต่อเลยนะครับ มาหลงดงไม้เพราะใจ๋ดั้นมาพันผัว ทีนี้มันบ่โยงบ่เกี่ยวกับตังหน้าแล้วนะครับ ก็พรรณนาไปเลยนะครับ จะหาเมีย เมีย จะหาเมีย เมียนี่ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีไม้กินะครับ อย่างอี้เมียนะครับ ถ้ามีไม้กิแล้วครับ มีไม้กิเมยนะครับ เมย อย่างอี้เมียนะครับ จะหาเมียงามงาม งาม จะหาเมียงามงามนะครับ งามนี่จะใส่ อย่างนี้ก็ไม้ซ้ำนี่ก็ได้นะครับ งามงาม สักคน หรือจะเขียนแหมตั๋วก็ได้นะครับ ก็สุดแล้วแต่นะ งามๆ สักคนนะครับ สักคน สัก สักนะครับ คนนะครับ คนก็ใจ๊ตั๋วคะนะครับ คะ คน คน ก่อ ก่อก็คือก่อนะครับ มันเป๋นก่อนะครับ ก่อ มันเป๋นก่อนะครับ ก่อ ก่อ บ่ บ่ มันเป๋นกำพิเศษนะครับ อย่างเงี้ยสองตั๋วนะครับ เปิ้นบอกว่า ไอ้อันนี้มันเหมือนกั๋นนะครับ เอารวมกั๋นเหียครับ รวมกั๋นเหีย เป๋นกำพิเศษก็เอาบะไปใส่ตังลุ่มเป๋นบะน้อยนะครับ บ่ใจ้หางนะครับ บ่ใจ้หางอย่างอี้นะครับ อย่างอี้เป๋นตั๋วสะกดนะครับ อย่างอี้นะครับ บะน้อยนะครับ บะน้อย ก็บ่นะครับ ก็บ่ได้นะครับ ได้ ได้ก็เสีย ได้ไม้ขอจ๊างนะครับ ก็ไม้โทนะครับ บังคับด้วยไม้ขอจ๊างนะครับ ได้นี่ใส่ตั๋วยะหรือไม่ อย่างอี้ก็ได้ ก็สุดแล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่จะใส่นะ บ่ใส่ก็บ่เป๋นหยังนะครับ ก็คือได้นะครับ ทีนี้ก็ จะหาเมียงามๆ สักคนก็บ่ได้นะครับ ทีนี้เฮาลองไปเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ จะหานะครับ จะ ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่มีไม้กะ หันก่อครับ เวลาเฮาปริวรรตเนี่ยก็ใส่สระอะ เอาเปิ้นเหียหน่อยครับ อย่างเงี้ย จะนะครับ จะหาเมียนะครับ เมีย หันก่อ มันภาษาไอ้อักษรมันบ่ตรงกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เขียนหื้อมันตรงในภาษาไทย ผสมผสานกั๋นไปนะครับ อย่างเงี้ยนะ เมีย หันก่อครับ ในภาษาไทยก็ใส่เขียนเมียภาษาไทยนะครับ เมีย งาม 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 สองตั๋ว สักนะครับ สัก สักคนนะครับ คน คนก็ใจ๊ตั๋วคะนี่ใจ๊ตั๋วคอคนนะครับ มาปรับเทียบแตนนะครับ คนนะครับ คน ก็บ่ได้นะครับ ก็ อันนี้เฮาฮู้แล้วเป๋นตั๋วพิเศษนะครับ สองตั๋วรวมกั๋นนะครับ ก็นะครับ ก็บ่ ก็ โทษที อันนี้มันเป๋นปริวรรตแบบสอง ก็เอาตั๋วกะนี่แหละครับ ยืมตั๋วคอควายมาเป๋นตั๋วกะนะครับ ก็บ่ ก็บ่ได้ บ่ได้นะครับ บ่ได้ ได้ ได้เสียงโทพิเศษนะครับ ทีนี้เฮามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามนะครับ ก็คือก๋านตี้เอาภาษาไทยนะครับ มาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ของภาษาล้านนาตางบนนี่นะครับ เอาหลับต๋านะครับ เอาหูฟังแล้วก็สะกดเขียนไปต๋ามนั้นนะครับ จะนะครับ จะ ได้ยินเสียงจะแล้วนะครับ อันนี้ภาษาไทยมันเขียนว่าอะไร อันนี้มันจะนะครับ เสียงเอกอะครับ จะก็ใส่เอี้ยครับ หันก่อ มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ภาษาปริวรรตแบบสองแบบสามนะครับ หา มันคนละหลักก๋านนะครับ เมียนะครับ เมีย คนละหลักก๋านก๋านเขียนนะครับ เมีย งามงาม มันเหมือนกั๋นก็แล้วไปนะครับ มันส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนกั๋นนะครับ สักนะครับ สัก อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่า สักนะครับ เสียงเอกมา สักก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นนะ สัก สักคนนะครับ ได้ยินเสียงคนนะ มันในภาษาไทยเปิ้นใจ๊คอคนนะครับ คอควายนะครับ โทษที ก็ ก็นะครับ กำนี้ต้องเขียนว่าเป๋นก็นะครับ แต่อ่านออกสำเนียงแล้วเป๋นก่อ ก็บ่ ก็บ่ได้ ได้นะครับ ได้ ตั๋วเนี้ยตั๋วเจ้าปัญหานะครับ ได้นะครับ ตั๋วดะโดนไม้ขอจ๊างไป ได้นะครับ มา ในภาษาปริวรรตแบบตี้สองแล้วนะครับ ยืมตั๋วดอเด็กมาเป๋นตั๋วดะนะครับ ใส่ไม้ขอจ๊างไป ได้ ตั๋วบน เพราะว่าหยัง เพราะว่าตั๋ว ในภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่เป๋น ไส้ในเนี่ยมันเป๋นอักษรล้านนานะครับ ยืมเปิ้นมาปรับเทียบไปหมดแล้วนะครับ ตั๋วจะนะครับ ตั๋วหะนะครับ ตั๋วมะ ตั๋วญะ ตั๋วงะนะครับ ตั๋วสะ ตั๋วมะนะครับ ตั๋วคะนะครับ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วบะนะครับ ตั๋วดะ ดะนะครับ เห็นไหมครับ ท่านต้องมองสองจั๊นสามจั๊นนะครับ มองลึกเข้าไปว่า อ๋อ อันนี้เป๋นภาษาล้านนานะครับ ท่านจะต้องใจ๊หลักก๋านภาษาล้านนาอ่านทุกประก๋านนะครับ จะหาเมียงามๆ สักคนก็บ่ได้นะครับ อันลุ่มนี้แหละครับ อันลุ่มนี้นี่เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องอ่านแบบภาษาไทยนะครับ ก็ ก็บ่ได้ ได้ มันบ่ได้ หันก่อ ได้ ได้มันเสียงโทปกตินะครับ กับได้ หันก่อครับ มันเหมือนกั๋นนะครับ มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ก๋านผันเสียงในภาษาล้านนากับภาษาไทยมันเหมือนกั๋นนะครับ ภาษาไทยเปิ้นกากาก้ากากา เปิ้นมีเอกโทตรีจัตวานะครับ กากาก้ากากา อันนี้ภาษาล้านนาเปิ้นมีกากาก้า ก้า กากา เปิ้นได้หกเสียงนะครับ เปิ้นมันระบบก๋านผันเสียงมันเหมือนกั๋นนะครับ ตั้งต้นแต่อะไรมันมาจาก ป้อขุนรามเปิ้นก็อยู่สุโขทัยนี่บ่ดาย เมืองเหนือเหมือนกั๋นนะครับ เมืองเหนือตางต๋อนใต้นะครับ ป้อขุนเม็งรายเปิ้นก็อยู่เจียงใหม่ฮะ มันก็ เมื่อมีความคิดตี้ก๋านผันเสียงบ่เหมือนกั๋น มันก็จะออกมาเป๋นสองภาษาครับ ก็คือภาษาไทยน้อยกับไทยใหญ่นะครับ อันนี้เฮามัน เมื่อเอา ต๋อนนี้เอาอักษรไทยแล้วครับ มาปรับเทียบ เพราะฉะนั้นมันบ่ตรงกั๋นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องดัดแป๋งแล้วนะครับ เปิ้นบ่มีไม้โทพิเศษมาหื้อนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องดัดแป๋งแล้วนะครับ ในส่วนตั๋วผมก็จดประดับไว้นะครับ หันก่อครับ ใผก็จ้างตี้เข้ามาอ่านในตี้ผมเขียนนี่นะครับ จะเป๋นคนไทยฝรั่งมังค่า หรือคนเมืองตี้บ่เกยเฮียนภาษาล้านนาอย่างอี้มานะครับ บังคับแล้วนะครับ จะต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ได้ จะบน บน บนนะครับ บ่ใจ้ได้นะครับ บ่ใจ้ได้ อ่านแบบภาษาไทยนะครับ นะ เฮามาดูนะครับ ได้หลายกำแล้วนะครับ หนาม หนามแหลมจี๊ มันหยังมาแหลมจะนี้ ตั๋วปี้หยังมากั๋ว มาหลงดงไม้เพราะใจ๋ดั้นมาพันผัว จะหาเมียงามๆ สักคนก็บ่ได้นะครับ วันพูกนี้เฮาจะมาต่อ นี่นะครับ บาทตี้ 3 นี่นะครับ บาทตี้ 3 นี่นะครับ แล้วก็บาทตี้ 4 ก็จบแล้วครับ บาทตี้ 3 นี่มีบ่กี่กำนะครับ